สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับผมนี่ก็ จะปลูก มันนะครับผมที่ ปลูกตรงที่ที่ขุดออกไปนะครับ ก็จะมาตัดเป็นท่อนมัน ท่อนก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็พันธุ์มันก็จะสั้นๆหน่อยเพราะว่าเป็นพันธุ์พิเศษเลยสั้นนะครับผม ก็เราจะตัดก็ประมาณลักษณะนี้ ประมาณ15 เซนหรือ20 เซนนะครับผมเนี่ย ก็ลักษณะจะตัด นี่ก็จะเป็นพันธุ์ ซึ่งไปขอจาก เพื่อนบ้านนะครับผม เป็นลักษณะ ก็เป็นพันธุ์มันอะไร เดี๋ยวจะบอกให้อีกครั้งนะครับดู การปลูกก่อน ว่าจะใช้ได้แค่ไหน อะไรก็ดีหมดเลยครับถ้าเราใส่ปุ๋ยใช่ป่ะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยก็ พันธุ์อะไรก็ ถ้าไม่ได้กินปุ๋ยไม่ได้ ปุ๋ยบำรุงก็จะไม่ดี ผมจะเชื่ออย่างนี้ครับ พันธุ์เราก็ดีหมดแหละ ถ้าพันธุ์เพราะอะไรเรา ปลูกไว้ตรงที่ดินแล้วก็เรามันก็ออกมา ก็จะ สวยไม่สวยก็อยู่ที่การบำรุงของเราใช่ป่ะ เราจะบำรุงปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยเยอะปุ๋ยน้อย ก็ขึ้นอยู่กับเราอะ จะใส่ปุ๋ยมากก็หัว ไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แล้วก็จะเตรียม ปลูกพรุ่งนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วก็จะเก็บใส่ กระสอบนะครับผม ก็จะใส่กระสอบเป็น กระสอบอย่างนี้ครับผมก็จะใส่บรรจุ เต็ม ทุกกระสอบแล้วก็ ประมาณ กี่ไร่กี่ไร่ต่อกระสอบก็จะได้เฉลี่ยกัน ก็จะได้คำนวณถูกก็ ลำอะไร
อย่าง อืม
พันมันก็จะได้ รู้ว่าใช้ เยอะเท่าไหร่ ก็คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับผมก็เต็มตัวที่จะปลูกพรุ่งนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตาม ช่องของธนกิจ Possible นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
เป็นแนวนั้นแหละ